สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่บี
น้องลงเอย
น้องลงเอยวันนี้เราจะมา
รีวิวไฟ
อัน ไฟหนูรู้เหรอว่าเป็นไฟ มา unbox ค่ะ ไฟของอะไรนะ ที่แม่ซื้อมาจำได้ไหม
Shopee
<laughs> แม่ซื้อมาจาก Shopee สั่ง Shopee สั่งเมื่อวาน แปลกใจมากเลยวันนี้มาถึงแล้ว
<laughs>
เมื่อวานคือวันเสาร์ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
เมื่อวานคือวันเสาร์
ร้านนี้ส่งเร็วมาก สั่งเมื่อวาน พอเรากดสั่งเรากดจ่ายเงินใช่ไหม แล้วเราก็ส่ง message ไปบอกที่ร้านเลยว่าเราออเดอร์แล้วนะ อาจจะเป็น trick นิดนึงที่เขารับรู้แล้วว่าเฮ้ยมีการออเดอร์นะ อะไรอย่างนี้ โอเค เรามาแกะกันกรรไกรดีกว่าเนาะ
กันไกลใช่
ป้องกันของเสียหาย
มันจะมีบับเบิ้ล
เร็วมากอะ่ะ ชื่อร้านเหรอ ถ้าอยากรู้เม้นมาถามกันนะคะ เดี๋ยวไปหามา บอกตรงว่าจำไม่ได้ เพราะเวลาเราเปิดช็อปอ่ะ เราก็เช็คราคาเนาะ เสร็จแบบ เอ้ยมีอะไรอีกชิ้นหนึ่งด้วยค่ะ
อุ้ยไฟ อุ้ย อ๋อกระเป๋าใส่
อะไรนะ ที่ใส่ของเหรอโอเค
ใช่
แตรงเป็นไฟ string แขวน
งั้น แบบ
หรอ
แล้วก็
อันนั้นคืออะไรคะ
ขอเปิดอันนี้ก่อนนะ
เหมือนกัน อันนี้คืออะไร
นี่
ให้เอ่ยทาย
คืออะไรก็ไม่รู
เป็น้แผ่น ใส่ของของ Naturehike ทำยังไงรู้ไหม
ไม่รู
ทำอย่างนี้้ เวลาเราไปแคมป์ เรามีของที่จะเกะกะวางบนโต๊ะใช่ไหม แปะขึ้นมา4มุมค่ะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ มี2ไซส์ ไซส์เล็กอาจจะหมด ทุกคนนี่ไง เรียบร้อย
ไม่ใช่
แล้ว ทีนี้เวลาโต๊ะแคมปิ้งของเรามันจะเป็นซี่ๆรูๆใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเนี้ยวางบนโต๊ะของเรา โอเค ใหญ่มากอะ
แล้วเราก็ใส่ของ
ถูกต้อง
<laughs>
นี่อย่างเช่นคัตเตอร์
กันไกร
กรรไกร รีโมทเล็ก อุ้ย รีโมทเล็กๆ ไฟไม่ได้ดูไฟใหญ่ไป ไฟไว้แขวนเอา รีโมทเล็กๆ โอเค แม้แต่ นาฬิกา อะไรอย่างเงี้ยเราก็วางไว้ได้
เทอร์โมมิเตอ
มันจะได้แบบอยู่ด้วยกันแล้วไม่เกะกะรกนะคะ
ร์
ไม่ กระจายออกไป อ่ะ โอเค เรามาแกะของชิ้นนี้ต่อได้หรือยัง อะไรคะ
นี่ไม่ใช่นาฬิกาทุกคนนี่คือเทอร์โมมิเตอร์
อ๋อ นี่คือเทอร์โมมิเตอร์ด้วย เราก็พกไปแคมป์ทุกครั้งใช่ไหมที่เราไป
ใช่
โอเค จนกว่ามันจะพังเราค่อยเปลี่ยนละกันเนาะ
โอเค
ดีไหม
ไหนดูสิ
ไหนดูซิไฟของเราใหม่ไฟใหม่ของเราจะเป็นยังไงเนาะ
ไฟ มันอาจจะ
คือแพ็คมาอย่างดีมากค่ะร้านนี้ ดีจริงๆ แบบกันใส่ bubble มาแบบ เดี๋ยวดู เดี๋ยวนับให้ว่ากี่รอบกี่ชั้นนะคะ
หนามากมาก
หนามากเหรอลูกไหนดูซิ
ใช่ ดูสิหนามาก
กี่ชั้นนะเนี่ย
มัน
อ่ะนับมากี่ชั้น
1 2 3 4ชั้น
ใช่เนี่ย1 2 3 4โอ้หนามากอะรับรองว่าไม่เดี๋ยวสิลูกอย่าเพิ่งเล่น แม่จะแกะไงล่ะมันรอยต่ออยู่ตรงไหนนะแม่หาไม่เจอ อ๋ออยู่นี่ คือแบบแปะสนิทมากค่ะทุกคน แปะแบบหารอยต่อแทบไม่เจอเลย น้องเอ๋ยขาน้องเอ๋ยเอามือออกก่อนได้ไหมคะ แม่ใช้คัตเตอร์อยู่เดี๋ยวคัตเตอร์จะไปโดนมือหนู โอเค เดี๋ยวหนูค่อยเล่นลูกอ่ะ นี่ อ่ะไป บัมบัมบัมสองชั้นสามชั้น
โอ้ยาวอ่ะ
ชั้นที่สี่ คือสุดยอดเลยอะมาแล้ว กล่องเท่านี้เอง กว้างยาวเท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้บอกหรอก
เป็นไฟ
เป็นอะไรเนี่ย Girlanders Luminate Less ภาษาอะไรบอกหรอ
เป็นไฟ
เป็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย Girlanders Luminate Less ภาษาอะไรไม่รู้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะ ภาษาอังกฤษอยู่ไหนขอภาษาอังกฤษ <laughs> Lighter Kitten และอันนี้นะ
อาจจะอยู่
อันนี้น่าจะไม่รู้อะ Cat ไม่มีภาษาอังกฤษนอกจากคำว่า Naturehike
ข้างหลัง ข้างหลังหรือเปล่า
ข้างหลังเหรอ
เนี่ย
เออ แม่อ่านออกแต่แบรนด์ Naturehike พูดเลยภาษาอังกฤษมีนิดหน่อยนี่ไง Instruction for use นะคะ
อยู่ข้างหลังค่ะ
โอเค นี่นี่ด้านหลังนี่นะ
มาเปิดดูกันเลย
โอเค
มีพลาสติกหุ้มด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง เขียนว่าอะไรบ้างเนี่ยอ้อ โอเค ไหนนะ This set is filled with non-replaceable LED มันไม่สามารถเอา LED อื่นมาเปลี่ยนได้นะคะ มันเป็นเซตของมันเองนะ อันที่สองก็คือ this is required 3 AA ใช้ถ่าน double A ทั้งหมด 3 ก้อนนะคะ คือถ่าน 2A นะคะ ที่เราเรียกกัน 2A 3 ก้อน This model has 6 hour timing function อันเนี้ย สามารถกำหนดเวลาให้เขาเปิดต่อเนื่องกัน 6 ชั่วโมงได้ แล้วก็ปิด แล้วเขาจะ ครบ 18 ชั่วโมงแล้วเขาก็จะกลับมาติดอีกภายใน อีก 6 ชั่วโมง หรือจะเปิดตลอดไปเลยก็ได้ มันมีระบบแบบนั้นด้วยนะคะ โอเค เรามาแกะกล่องกัน
ง่ายรอหนูก่อน
ค่อยๆกรีด มาดูสภาพสินค้านะว่า unbox มาแล้วจะสวยงามแค่ไหน ส่วนใช้ได้ไม่ได้เนี่ย แม่ยังไม่ได้เตรียมถ่านเลยพูดเลย
หนูคิดว่ามันอาจจะสวยมา
แม่ยังไม่ได้เตรียมถ่านไว้ เพราะฉะนั้นเราจะมา
ก
test ไฟกันก็คงจะไม่ได้ เดี๋ยวอีกสัปดาห์2สัปดาห์เราจะไป camping ละ เราก็เอาไป test กันที่ camping เลยละกันฝากทิ้งได้ไหมคะลูก ขอบคุณค่ะ
มันสวย
โอเค
หนูคิดว่ามันสวยมาก
สภาพกล่องดีเยี่ยมค่ะ มีร่องรอยแบบบุบบุบบุบนิดหน่อย ตรงนี้ นี่กล่องก็ยับยับเปิดกัน ตรัง
หนูคิด
ไหนล่ะ ไม่เจออะไร <laughs> เปิดมาไม่เจออะไร เป็นกล่องแบบสวมนะคะ โอเค ต่อไป อ่ะ น้องเอ๋ยอยากพูดว่า
หนูคิดว่าไฟมันอาจจะสวยมากเลย
ราคา
ใช่
โอเค เปิดด้านนี้ค่ะ เบาๆมี
มีโฟม
ฟองน้ำลูก มีแผ่นฟองน้ำปิดไว้
<gasps> สวย
เดี๋ยวใจเย็นแผ่นฟองน้ำ กันกระแท
แล้วก็มีไฟ
ก มีใบ อะไรเนี่ย warranty card ใบรับประกันนะคะ เป็น tag ของ Naturehike QC Pass QC Pass เรียบร้อย โอเค
แล้วมันก็มีกล่อง
แล้วก็เป็น warranty pass แบบนี้
แล้วมัน
เรียบร้อย
ก็มีกล่องมาด้วยเอาไว้ชาร์จแบตมั้ง
กล่องข้างใน อันนี้เหรออ่ะน้องเอ๋ยดูคือนี่สภาพมาอย่างนี้
ใช่ชาร์จแบต
ให้ดูก่อนอย่างนี้นะคะ
เฮ้ย
มีไฟทั้งหมดกี่ดวงนะ นับสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครบค่ะ10ดวง เป็นแค่โคมค่ะ ยังไม่ได้ใส่ไฟ
นี่ค่ะ ในนี้อาจจะเป็นไฟ
น่าจะอยู่ในนี้เนาะ ไหนลองแกะมา
ไหนขอดูหน่อยสิ มันเปิดมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่ใช้สำหรับใส่ถ่าน นี่ไงเขาจะมีแบบ one timer 6 hour ก็คือถ้ากดอันแรกก็คือตั้งเวลาให้มันเปิด 6 ชั่วโมง พอครบ 6 ชั่วโมง ไฟก็จะปิดไปเอง แล้วก็ 2 on ก็คือ on ตลอด 3 off on ก็คือเปิดเนาะ เปิดไว้ตลอดเลย แล้วถ้าปิดเราก็แค่มาปิด ดับสวิตช์ของเราเอง ก็มากด off ตรงนี้ในเบอร์ 3 ก็คือ 1 2 3 แค่นี้เอง 3 ครั้งนะคะ ประมาณนี้ แกะ อันนี้ที่ล็อก เป็นที่ล็อกสำหรับใส่แบตเตอรี่ ติ้ง AA 3 ก้อน ยังไม่เตรียมแบตไว้เลย เพราะของเพิ่งมาส่งวันนี้เอง เห่อะมาก รีบแกะมาให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นสายที่ใส่หลอด LED ไว้ เดี๋ยวเราลองมาใส่ไฟกันไหมคะ
ค่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อนไปเลย มันใส่ยังไง
อันแรกอันที่หนึ่ง นั่นน่ะสิใส่ยังไง จุกมีจุกข้างในแม่ดันจุกออกก่อน
อาจจะใส่แบบนี้
ใส่อย่างเงี้ยเหรอใส่อ๋อ ใส่เข้าไปเลยมั้งนี่ไง แล้วเขาก็มีคลิกตรงนี้แน่นๆใส่ง่ายมากอ่ะก็คือแค่ใส่เข้าไปนั่นแหละ
อ๋อ
อยู่ได้แหละ
อันที่สองขอใส่มั่ง
ไม่น่าจะหล่นเนาะ ตึ้ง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 
อันที่สองขอใส่
โอเค แข็งแรงค่ะน้องเอ๋ยใส่เข้าไป และแม่ QC ให้กดเข้าไปคลิกใส่ง่ายมาก เด็กอันนี้กดลึกไปลูก <laughs> ให้มันมีจุกข้างบนหน่อยหนึ่งถ้ามี โอเค
ที่สา
แน่ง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 แข็งแรงอยู่ค่ะอันที่สามอ่ะ
ม
ใส่ง่ายมากเด็กกี่ขวบนะเราอะ
เจ็ด
7 ขวบอีก2 เดือนก็8แล้วลูกโอเค very good อ่ะน้องเอ๋ยใส่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ไปหา ถ่านก่อนว่าเรามีถ่านไหม
โอเค
โอ้
ดวงที่ห้า
เจอแล้วถ่าน <laughs> ป้าน่าจะซื้อมา
ดวงที่ห้า
แอบป้าใช้
ดวงที่ห้าค่ะ
เดี๋ยวไปขอป้าก่อนนะ น้องเอ๋ยต่อไปก่อนนะลูก
ด วงที่ห้าค่ะกำลังใส่
ป้าแม่เอามาเทสกับไฟเลยนะ แม่จะเอามาเทสกับไฟ
นี่ค่ะ
ไฟเนี่ยไฟ ฮะอันไหน ใช้ได้ใช่ไหม
ดวงที่หก
ป้าไม่ได้ไปทำอะไรนะ
ค่ะ
โอเค มาเร็ว สามีอนุญาตให้ใช้ได้
ดวงที่เจ็ด
เดี๋ยวแกะไงล่ะ นี่ของอะไรเนี่ยของอีเกีย
อีเกีย
AA HR 10 1,900 มิลลิแอม โอเค ready to use ด้วย
ดวงที่แปดค่ะ
ในกล่องนี้มีทั้งหมด4ก้อนนะคะแต่เราใช้แค่3ก้อน8แล้วล่ะลูก
ดวงที่เก้าค่ะ
ดวงที่9ดูสิ จริงๆเราไม่แน่ใจนะว่าไฟอ่ะมันจะเป็น warm white หรือ cool light ตรัง1อัน ใส่ถ่านไปก้อนที่2แล้วก็ก้อนที่3ไฟติดเลยอ่ะ
แล้วนะคะ
เปิดค้างไว้ เป็น warm
A E
white เป็นไฟ
10
warm อันไหนคะนี่อันนี้ล่ะคะ
อันที่ 10 อัน
ตึงตึง
ที่10
ยังก็เสียงกุ้งกิ้งกระดิ่ง
อันที่10ค่ะ
อะไรของ เอาไปแขวน
ติดแล
ติดทุกอัน้ไหมคะไฟ
วค่ะ
ติดทุกอันไหมคะ
ติดทุกอัน
น้องเลยลองไปปิดไฟบ้านเราสิคะ
ได้
โน้นอันโน้นปิดอันโน้น โอเค
ติด
เป็นไฟสี warm light นะสวยงามค่ะเสียงก็เพราะค่ะไม่ใช่เป็นเสียงกุ้ง
<laughs>
นี่มันเสียงกระดิ่งชัดๆใช่ไหม เย้โอเค รีวิวจบแล้วไวมาก ไม่ต้องไปรีวิวที่แคมป์แล้วเนอะถ้าอย่างนี้เนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปถึงแคมป์เราก็เอาไปแขวนกันเลยนะคะ
เดี๋ยวพวกเราจะมารีวิวที่แคมป์ด้วยว่า
กองแกงกองแกงมากอะ โอเค
ลานกางเต็นท์เป็นยังไงค่ะ
นี่ไง โอเคน่าจะแบบเมื่อกี้ ติดทุกดวงไหมคะเนี่ย
ติดทุกดวง
มีไฟสำรองมาให้ไหมเนี่ยมันไม่มีนะ ไม่มีอะไรในกล่องนี้มีเท่านี้แหละโอ้นี่มีจุกสำรอง มีจุกตรงนี้ค่ะไม่มีไฟสำรองแต่มีว่ามีจุก
ใช่
สำรองเล็กๆอย่างนี้มาให้
นี่ค่ะมี2อันนะคะ
มีสองอัน จุกน่าจะเป็นส่วนที่หาย ง่ายเหรอคะหรือยังไงไม่รู้เนาะเวลาแกะอาจจะกระเด็นได้เนาะ แกะหลอดไฟออกมามีจุกก็ยังคาอยู่นะพูดถึง อันนี้มันเป็นจุกที่สวม
แต่มี มันชอบออกมานิดหน่อยอะ
จุกมันอาจจะกระเด็นหายในที่แคมป์ได้เนาะเขาก็เลยให้มาสำรอง2อันค่ะ โอเค รีวิวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวพวกเราจะมาเก็บกัน
ชอบไม่ชอบยังไงบอกได้นะคะ
เดี๋ยวพวกเราจะมาเก็บกัน
สวยค่ะเราว่าสวยแล้วเราก็ว่าแข็งแรงรูปทรงสวยงามแข็งแรงน่ารัก
เดี๋ยวพวกเราจะมาเก็บกันแล้วนะคะ
โอเค โอเคเก็บค่ะ
อันที่หนึ่ง เก็บ
อี bye bye กันก่อนดีกว่าเลยเดี๋ยวเราค่อยเก็บไม่ต้องใส่คลิปตอนเก็บนะ
บ๊ายบาย
bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รีโมทแม่หาย แม่ใส่กล่อง <laughs> ไม่ใช่ไว้นี่ไง
<laughs>